ค่ะดิฉันจิตรา คชเดชนะคะจากสหภาพแรงงานไทยอ้ำค่ะ คือยังไงก็แล้วแต่นะคะดิฉันยังเชื่อมั่นในระบบรัฐสภาแล้วก็ ระบอบประชาธิปไตยนะคะแล้วก็คัดค้านการรัฐประหารนะคะทุกรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นการรัฐประหารโดยรถถังหรือว่ารัฐประหารโดยตุลาการพิวัตรหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่มาจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะคะ ประเด็นหนึ่งนะคะที่อยากจะพูดถึงนะคะที่อาจารย์ศักดินาถามว่าการเมืองแบบไหนเป็นเครื่องมือของกรรมกรนะคะคิดว่าการเมืองที่เป็นเครื่องมือของกรรมกรก็คือการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยที่ไม่ได้มีเผด็จการนะคะเข้ามานะคะจำกัดสิทธิของเรานะคะ กรรมกรเนี่ยจำเป็นอย่างมากที่เราจะต้องมีพรรคการเมืองเป็นของเราเองนะคะแต่พรรคการเมืองที่เป็นของกรรมกรจะต้องเป็นยังไงนะคะอย่างเกาหลีเนี่ยเขาก็จะมีสภาใช่ไหมคะสภาเนี่ยด้านหนึ่งเขาก็พลิกเป็นพรรคการเมืองได้นะคะ คือการมีพรรคการเมืองเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลอยู่แล้วนะคะอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องมีสมาชิกพรรคการเมืองที่จ่ายเงินค่าบำรุงแต่ว่าปัญหาของในประเทศไทยเนี่ยคือพรรคการเมืองเนี่ยไม่ได้เก็บเงินค่าบำรุงจากสมาชิกกลับกลายเป็นว่ามีนายทุนเนี่ยเอาเงินมาให้พรรคการเมืองมันก็เลยกลายเป็นว่า นายทุนเนี่ยก็จะมาควบคุมนะคะพรรคการเมืองนะคะเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองที่ดีเนี่ยก็คือต้องมีโครงสร้างเหมือนสหภาพแรงงานนะคะก็คือเก็บเงินค่าบำรุงนะคะการเลือกตัวแทนในสถานในเขตพื้นที่นั้นๆเนี่ยก็จะต้องเลือกจากคนในเขตพื้นที่นะคะแล้วอันนึงนะคะดิฉันก็สนับสนุนนะคะป้าวิไลวรรณคือการเลือกตั้งในสถานประกอบการนะคะคือ คนงานเนี่ยต้องมีสิทธิ์เลือกตั้งสสในสถานประกอบการแต่ยังไงก็แล้วแต่การจะทำตรงนี้ได้เนี่ยมันต้องเข้าสู่การเมืองคือการแก้รัฐธรรมนูญ ถ้ารัฐธรรมนูญ 50 เนี่ย มีการคัดค้านว่าห้ามแก้ห้ามแก้เนี่ยถามว่าเราจะเข้าสู่การแก้กฎหมายเหล่านี้ได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือการเลือกตั้งในสถานประกอบการหรือว่ากฎหมายอื่นๆเนี่ยที่มัน เป็นปัญหาและอุปสรรคของคนงานเนี่ยซึ่งเราถ้าเกิดว่าเราฟังอาจารย์ผาสุกนะคะก็คงจะทราบว่าอะไรบ้างที่เป็นปัญหาและอุปสรรคนะคะของการพัฒนาประชาธิปไตยในประเทศเรานะคะ อันนึงนะคะที่เราจะต้องยกเลิกนะคะก็คือการยกเลิกบัตรที่ปรึกษาซึ่งเกิดในคณะรสช.ในสมัยปี 34 นะคะซึ่งบนเวทีไม่มีการพูดถึงกันเลยนะคะ มันมีปัญหายังไงในการเป็นที่ปรึกษาสหภาพแรงงานนะคะมันกลายเป็นว่าคนนอกหรือนักวิชาการที่เราต้องการให้มาเป็นที่ปรึกษาสหภาพแรงงานเนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้นะคะเพราะไม่ครบองค์ประกอบเงื่อนไขนะคะที่ถูกกำหนดไว้ว่าต้องมีการเจรจาต้องผ่านการอบรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ รวมถึงการเข้ามาเป็นที่ปรึกษาสหภาพแรงงานเนี่ยมันหมายถึงการพัฒนาให้สหภาพแรงงานเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการทำงานสหภาพมากขึ้นนะคะ อันหนึ่งนะคะ คิดว่า บางทีเนี่ยเรามักจะโจมตีว่าบริษัทข้ามชาติเนี่ยเข้ามานะคะคุกคามในเรื่องของเข้ามาเป็นนายทุนนะคะ อันเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทข้ามชาติหรือบริษัทหรือนายทุนไทยเนี่ยก็มีพฤติกรรมเดียวกันนะคะก็คือพฤติกรรมการแสวงหากำไรสูงสุดนะคะก็คือต่อต้านสหภาพแรงงานนะคะ แต่ยังดีนะคะที่บริษัทข้ามชาติยังมีกฎระเบียบต่างๆนะคะในเรื่องของจรรยาบรรณทางการค้าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ นายทุนไทยเนี่ย ทำตัวเป็นบริษัทข้ามชาติด้วยซ้ำไปนะคะไปลงทุนในเขมรพม่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าพวกเรากลับยกย่องนายทุนไทยนะคะว่ามีจิตสำนึกที่ดีกว่านายทุนต่างชาติซึ่งจริงๆแล้วนะคะไม่ว่านายทุนนะคะสัญชาติไหนเนี่ยก็มีความต้องการในแสวงหาผลกำไรสูงสุดเหมือนกันนะคะ อันหนึ่งนะคะที่คิดว่า เราควรจะพูดถึงนะคะพี่ชินโชตินะคะว่าเอ๊ะทำไมเป็นผู้นำแรงงานทำไม คะแนนเสียงของผู้นำแรงงานเนี่ยมันถึงไม่มีคนเลือกทำไมถึงเลือกน้อยนะคะอันหนึ่งก็เป็นที่เข้าใจกันนะคะว่าในสมุทรปราการเนี่ยมีพลเมืองแฝงเนี่ยอยู่มากนะคะ ไม่ใช่เฉพาะว่าคนสมุทรปราการทั้งหมดนะคะที่เป็นคนงานในโรงงานเนี่ยเป็นพลเมืองแฝงซึ่งอย่าง บางฉลงเนี่ยเข้าใจว่ามีคนในบางฉลงเนี่ย 20,000 กว่าคนเองนะคะแต่มีคนแฝงอยู่เนี่ยเป็น 40,000 50,000 เพราะฉะนั้นสิทธิการเลือกตั้งเนี่ยมันมีคนไม่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งเนี่ยกลายเป็นคนนอกทั้งหมดเขาไม่สามารถบางคนเป็นคนต่างจังหวัดอาจจะอยากเลือกคุณชินโชติก็ได้แต่ว่าไม่สามารถเลือกได้นะคะแต่อันหนึ่งนะคะต้องบอกว่าพี่เข้าพรรคผิดจริงๆนะคะเพราะพรรคนั้นเพิ่งฆ่าคนตายมาหยกๆนะคะเขาก็เลยไม่ยอมรับ การฆ่าคนนะคะนั่นสะท้อนว่าประชาชนเองก็ไม่เห็นด้วยกับการ สังหารโหดกลางเมืองนะคะอันนี้ก็เลยเป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะอะไรทำไมพรรคเพื่อไทยนะคะถึงได้รับเลือกตั้งเข้ามาบอกว่าเอาเทวดาหรือเสาไฟฟ้ามาลงเลือกตั้งก็ได้รับเพราะตอนนั้นเนี่ยสังคมเนี่ยกำลังต้องการแสวงหาข้อเท็จจริงกับการสังหารโหดกลางเมืองนะคะซึ่งไม่สามารถเป็นที่ยอมรับได้แล้วเราคงทราบกันนะคะว่าคนที่ตายนะคะมีกรรมกรด้วยนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นกรรมกรที่มาจากสหภาพแรงงานนะคะก็เลยไม่มีการพูดถึงว่ามีสมาชิกสหภาพแรงงานนั้นนี้ถูกฆ่าตายแต่เขาเป็นคนงานนะคะที่ถูกฆ่าตายนะคะ
ครับ
อันหนึ่งนะคะพี่เดี๋ยว
สุดท้ายครับ
ยังไม่อยากจะสุดท้ายเลยนะคะคืออยากจะบอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นสิทธิที่พวกเราต้องสามารถทำได้นะคะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่เราสามารถทำได้และเราเนี่ยต้องสามารถเข้าไปข้องเกี่ยวทางการเมืองนะคะไม่ว่าการเมืองนั้นเนี่ยจะมาจากการเมืองที่พวกเราเชื่อว่ามาจากการซื้อเสียงหรือมีทัศนคติดูถูกนะคะว่าคนจนเนี่ยการเลือกสสเนี่ยต้องซื้อเสียงนะคะหรือไม่ต้องใช้เงินเท่านั้นเขาถึงจะไปซื้อเสียง ถึงจะเข้ามาทางการเมืองไม่จริงนะคะเพราะเราสังเกตได้ว่าที่เขาบอกว่ารับเงินหมากาเบอร์หนึ่งเคยได้ยินไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นการที่บอกว่าต้องปลูกจิตสำนึกเนี่ยค่ะมันไม่สามารถที่จะ ปลูกจิตสำนึกเนี่ยมันเป็นคำพูดที่เหมือนกับว่าลอยๆค่ะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้คนเนี่ยเข้าใจถึงระบบการกดขี่ขูดรีดในโรงงานให้ได้การ มีมูลค่าส่วนเกินเนี่ยเราจะทำยังไงให้คนเข้าใจตรงนี้ให้ได้มากกว่าการปลูกจิตสำนึกถ้าเมื่อไหร่คนเข้าใจว่าผลิตงาน1ชิ้นได้กำไรเท่าไหร่แล้วเขาควรได้รับส่วนแบ่งเท่าไหร่ตรงนี้ต่างหากที่จะนำไปสู่การที่คนงานจะลุกขึ้นสู้มากกว่าที่จะพูดลอยๆว่าเราต้องปลูกจิตสำนึกปลูกจิตสำนึกค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็